สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้าวันนี้แม่อ้วนพาขั่วพริกเนาะจ้า ขั่วพริกนะจ้าสิตำแจ่วนะจ้าตำแจ่วปลาทูจ้าพ่อแม่พี่น้องขั่วสุกแล้ว จ้าพอเขาขั่วพริกมาแล้วเนาะจ้าวันนี้เขาก็สิตำ พริกตำพริก ตำพริกให้ละเอียด จ้าปลาทูเขาทอดเรียบร้อยแล้วนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เขาก็สิมาแกะนะจ้าเอาก้างออก จะเอาก้างออก นี่จ้า พอเขาแกะแล้วนะจ้าวันนี้เขาก็สิตำนะจ้า ตำให้ ละเอียดจักหน่อยนะจ้า นี่จ้า แป้งนัวใส่ลงไป ใส่เกลือลงไป นะจ๊ะน้ำปลาร้า มื้อนี้บ่ได้ต้มน้ำปลาร้านะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลานะจ๊ะ พอและจ้ะบ่ต้องซิมยาก เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว น้ำพริกปลาทูสูตรแห้งนะจ๊ะเฮ็ดแบบแห้ง เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะวันนี้เราก็สิไปกินนำกันได้เลยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะมื้อนี้แม่อ้วนพากินกับสิพามากินข้าวคือเก่านะจ๊ะน้ำพริกปลาทูเฮ็ดแบบแห้งเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นทอดปลาหมึก แล้วก็ทอดปลาแห้งจ้ะพี่น้องกับข้าวมื้อนี้ก็มีซ้ำนี่เนาะจ้ะเบิ่งฮ้อนเหี่ยออกจ้ะพี่น้องเฮ็ดเวียกหาตะแล้วจ้ะ อันนี้ก็สิผักคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน กินข้าวนำแม่อ้วนจ้ะบ่เว้าหลายยายกันห่าง ทอดปลาหมึกนะจ๊ะทอดปลาหมึกแห้งแซ่บแซ่บจ้ะบ่เค็ม มันดีดี ฮ้อนจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบแห้งจ้าแซ่บๆ บ่ได้ต้มน้ำปลาร้าใส่ <laughs> บรรยากาศครึมๆ แต่ว่าเฮ็ดเวียกก็ฮ้อนคือเก่าจ้ะพี่น้อง ทอดไว้จะกินกับตำบักหุ่ง เขาได้เปิดแก๊สทอดแล้วเขาก็ต้องทอดเพียง กินเที่ยวหน้านำเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เปิดแก๊สทอดด้วย บ้านอยู่ใกล้ทางเนาะ เสียงรถวุ่นวันวุ่นวันจักหน่อย อัน ยอดผักติ๋วก็มีได้จ้ะพี่น้อง ยอดผักติ๋วกินกับอัน นี่จ้ะ กับป่นปลาแซ่บดีอะ บ่มีอัน ส้มผักนะจ๊ะ บ่ได้คั่นส้มผัก ไปตลาดซื้อผักมาคั่นส้ม เสียงรถ <laughs> แซ่บอยู่พี่น้อง ต้นผักคันจองหน่อย เขาตำมัน ตำป่นแซ่นตำปลาแห้งแซ่นบักม่วงกับแซ่บนะจ๊ะ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ